เมี่ยงกุ้งกันนะคะวันนี้ น้ำจิ้มถั่วตัด แซ่บมาก นี่เลย คำใหญ่ๆเลยนะคะ โหระพาหลังบ้าน ค่ะ ลุยเลยนะคะ อืม อือหือ แซ่บมาก หอมน้ำจิ้มถั่วตัดมาก กุ้งเนื้อโคตรเด้ง อืม อันนี้ลองเป็นใบชะพูบ้าง อื้อหือ น้ำจิ้มแซ่บอยู่นะ อันนี้ใบชะพูนะ เห็นไหม เมี่ยงกุ้ง ครัวกระท้อน ไปเลย ลุย อื้อหือ โคตรแซ่บอ่ะ อย่างฟินอ่ะ อื้อหือ กุ้งก็เด้ง มาเร็วเพื่อนๆ เมี่ยงกุ้ง ครัวกระท้อนกันเร็วๆเลย ก่อนที่ญาติจะมา มืดมาอีกแล้ว อื้อหือ แซ่บมาก น้ำจิ้มก็แซ่บ น้ำจิ้มปั่นเองนะ โคตรหอมถั่วเลย เนื้อกุ้งก็เด้งๆ กุ้งตัวใหญ่ๆ มาลุย อืม ผักจุกๆเลยนะ สามชั้นบางๆ ยั่วๆ อื้อหือเด้งๆ มา มาพูดมากแล้ว ฝนจะมาแล้ว มา ลุย คำใหญ่ๆ อื้อหือ อื้อหือ โคตรอร่อยเลยสามชั้นอ่ะ หอม เนื้อสามชั้นเด้งดึงเด้งดึง มา เมี่ยงกุ้ง ครัวกระท้อน แซ่บ